สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel ค่ะ วันนี้ เอาพันธุ์พริกให้เพื่อนค่ะ แจกพันธุ์พริกให้เพื่อนเพื่อนเลือกเอาค่ะ ถอนเอาค่ะ ให้ถอนได้เลยคนละนิดละหน่อยค่ะ หลังจากนั้นป้าดีถึงจะปลูกพริกค่ะ แบ่งให้เพื่อนก่อน แล้วก็จะปลูกเองด้วยค่ะ มาช่วยปลูกด้วยนะคะ ค่ะวิธีปลูกนะคะ ก็คือเมื่อเราทำหลุมเสร็จเนี่ย เราก็จะรองก้นหลุมก็ได้ไม่รองก็ได้อันนี้พอดีไม่ได้รองค่ะ ก็คือ โรยแค่ปูนขาวเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วเราต้องกดให้แน่นค่ะ กดให้ดินในถุงอะค่ะดินเก่ากับดินใหม่ ให้เขาสามารถเชื่อมติดกันค่ะกดให้แน่นเสร็จแล้วก็ เอาดินกบหน้านิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็เอาวัสดุ มาคลุมคลุมหน้าดินค่ะพอดีมีใบไม้ค่ะใบไม้แห้งๆมาคลุมหน้าดินไว้ค่ะ พอคลุมหน้าดินเสร็จเราก็รดน้ำค่ะ หรือเราจะรดน้ำก่อนค่อยคลุมก็ได้ค่ะ เราก็รดน้ำวิธีการรดน้ำนะคะ เราปลูก ต้นไม้เราไม่ต้องรดให้โดนใบนะคะ รดเฉพาะหลุมค่ะรดให้ลงหลุมเลย ไม่โดนใบเพราะ จะทำให้ใบเขาสดชื่นตลอดค่ะไม่เฉาค่ะ